This world together. Take care of this.
ทั้งทั้งที่แถวนั้นก็ไม่มีช้างสักตัว เกิดมาก็ไม่เคยเห็นช้างตัวเป็นกำลังดัง ผมอยากดูมาก
นี่ครับสวมถุงมือใส่ยาใช่ไหมครับถ้าเราไม่ไปล้างมือเราไม่สวมถุงมือก็อันตรายถูกไหมครับสัมผัสโดยตรงกับสารเคมีสวมแว่นตาทุกครั้งด้วยใครถอดทั้งหมดหลอดหลอดแบบนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อย อัน ไปติว chemistry ให้เขาละ ดูตัวอย่างของครูเรื่อยๆใครขึ้นจอนี้ประเดี๋ยวนะครับนี่อันที่ครูเขาทำไว้เมื่อกี้นะครับ ทำเองเลยครับ อันนี้ยังไม่ได้เจอตัว
อันนี้น่าจะอีกสักหนึ่งนาที
ไข่พยาธิอันนี้ก็
ด้านไหนก็ได้ด้านขวาก็ได้อ่ะได้ได้เลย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 ไปด้านโน้นครับด้านโน้นด้านโน้น
อ่ามา อ่านั่นแหละส่องลงไปเลย
ไปอีกครับไปด้านโน้นอีกอ่าด้าน
อ่าทีนี้ มือจับเฉยๆตาส่องไว้
อ่าหนูขึ้นไปข้างบนเป็นไหมเมื่อกี้ที่คุณด้านขวาเลย
อ่าเห็นไหมครับ
ผิดผิดผิดข้ามช้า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 ขวานิดนึงขวานิดนึง
อ่า คุณต้องค่อยๆหมุนนะครับค่อยๆหมุน
อีกนิดไป
เจอกันใหม่นะพรุ่งนี้เย้
ยืนรอบๆยืนรอบๆ ปรบมือให้กับทีนทีนด้วยครับ เอา pointer ไหมคะ เอาไหมคะเดี๋ยวจะชี้ แต่ว่ายืนตรงนั้นแหละ ขึ้นไปเลยครับก้าวขึ้นไปสองก้าว เออ อ่าละดูเห็นหรือยังครับตรงนี้เห็นหรือยังครับป้ามาบอกว่านี่เห็นไหมกระดูกอะไม่มีที่ยื่นมาเนี่ยคืองวงไปแทงตรงนี้ไงเข้าใจหรือยังอันนี้ เอาปรบมือให้กับป้าขมูลด้วยช้างครูของเรา
ก่อนหน้านั้นขวัญเมืองอยู่ที่เกาะอีกแห่งหนึ่งคราวนี้อยู่ฝั่งอันดามันบ้างอยู่ภูเก็ต อยู่บริเวณคอกเล็กๆเล็กๆมากเลยนะตัวเล็กมากก็กอดพี่เติ้ล กอดเลยนะครูก็ถ่ายรูปให้พี่เติ้ลบอกว่าจะเอาไปขึ้น ไอ จี ครูยังไม่รู้หรอก ไอ จี อะไรตอนนั้น จนกระทั่งมีเงินเข้าบัญชีคนช่วยกันสองล้านห้าแสนบาท มีเงินพอจะไปไถ่ชีวิตช้างตัวนี้ได้พอจะไปไถ่ชีวิตเขาไม่ขาย ดึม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 เฮ้ปั๊มปะลัมปั๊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 มดึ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 ม อ่ะจะขอจะขอลูกอมกิน เข้าไปเลยครับอ่ะผู้ช่วยไม่ต้องไปหาควานคนเดียวครับเซล่าใส่เข้าไปในปากเลยลูกวางอ้าวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทำใหม่ทำใหม่เช็ดก่อนเช็ดก่อนวางลงไปเลยเองลูกตกอีกแล้วพยายามใหม่ลูกพยายามใหม่ไม่ต้องกลัว ก็จะยกขึ้นมาเป็นบันไดให้เราแล้วก็เราเดินขึ้นไปจับใบหูอยู่ยังจับใบหูอยู่เห็นไหมครับเขาก็ยกสูงสูงอย่างนี้เลยจนกว่าเราจะขึ้นไปนั่งบนหลัง บนคอของเขาให้ได้อย่างนี้ เห็นไหมครับเขาก็จะเห็นไหมครับถอยถอยอย่างนี้ครับ ถ้าต้องการจะหยุดก็เอาขาหนีบคอและพูดคำว่าเฮาถ้าต้องการให้ช้างเลี้ยวซ้ายเราก็เอาขาขวาของเราสะกิดไปที่ใบหูของช้างขาขวาสะกิดใบหูช้างช้างจะเลี้ยวซ้ายพูดคำว่าเบน เห็นไหมครับเบน เบนก็จะเลี้ยวอย่างนี้เห็นไหมครับเบนอ่าถ้าต้องการให้เลี้ยวกลับมาก็เอาขาด้านโน้น ขาซ้ายเตะแล้วพูดคำว่าเบนใหม่ถ้าต้องการให้มาตรงๆข้างหน้าก็จะพูดคำว่าเฮือ พูดที่เฮือ เอาสองขาเตะใบหูช้างก็จะมาข้างหน้า แค่นี้เราก็ขี่ช้างเป็นแล้ว ตรงนี้มาหรือจะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นตรงนี้เด็กๆอยู่ตรงนั้นปลอดภัยครับสิ่งที่ไม่ปลอดภัยอย่างเดียวก็คือปูนเนี่ยครับมันจะมันจะล้มลงมาเล่นน้ำด้วยครูก็จะแจกขันก่อน แล้วก็ให้เล่นน้ำกับช้าง ไม่โดนใครมันไกลเกินไปเข้ามาใกล้อีกนิดนึง ยังไม่โดนเข้ามาใกล้อีกนิดนึง ไม่กระโดดลูกไม่กระโดดไม่กระโดดนะครับ เอาละต่อไปแจกขันเด็กๆคนละอัน
ให้ครูพาขึ้นนะอยู่จะปีนเอง
เห็นยัง เห็นแล้วใช่ไหม เอาละโอ้ อันนี้เป็นฟองฝอยๆเลย อ่าดีมากยืนตรงนี้ครับมาอยู่ใกล้กลุ่มนี้เราจะดูน้ำตกแล้วเราจะดูน้ำตกแล้ว เอาละ เฮ้ร้องเพลงด้วย ดึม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  มันลงไปแล้ว ลงไปแล้ว เฮ้ เฮ้
โอเคอ่ะพี่นาเดียครับพี่นาเดีย ไหนล่ะอุปกรณ์พี่นาเดียไหนอยู่ที่ไหนน้ำยาเบทาดีนเปิดให้น้องหน่อยเด็ดมากนะลูกไปเลยไปทำเอง นี่เราทำให้ป้าขมูลทั้งนั้นแหละ เอามือคนเอามือคนเอามือคน น่าจะมาแล้วแบบเร็วหน่อยเด็กๆป้าขมูลอยากจะแช่เท้าแล้ว ไม่วิ่งครับไม่วิ่ง ช้างตกใจด้วยยืนให้ได้ก่อนนะยืนให้ได้จังหวะก่อนอย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป ยืนก่อนยืนก่อนให้ให้เขายืนให้ได้
ยืนก่อนนะครับยืนรอตรงนี้ก่อนนะครับ
ให้แม่น
ยืนรอก่อนนะครับ
อ่ะคนมา เดี๋ยวได้อย่าเพิ่งเข้าไปลูกรอการยืนของป้าขมูลให้ เสียงก่อนเราป้องกันโรคที่จะมากับหน้าฝนนี้เขาเรียกว่าโรค เอฟ เอ็ม ดี หรือ Foot and Mouth Disease นะครับการแช่เท้านี้เป็นการป้องกันอ๋อโอเคขัดเลยจุ่มแล้วขัด ใครทำก็ได้คะแนนทุกคนแหละ
อาจิมขัดซะสวย
หนูลองบ้างลูก
หนูลองบ้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเด็กตัวน้อย
ตีนลุกขึ้นมายืนหน่อยสิลูกตีนลุกขึ้นมายืนก่อนลูก
ถ้าหนูพอแล้วก็ออกมานะคะพินต้า
ตีนคะ ไม่ไม่สาดอย่างนั้นค่ะไม่สาดไม่สาดตีนลุกขึ้นมายืนหน่อยลูกเดี๋ยวมันโดนหน้าเพื่อนเดี๋ยวมันโดนหน้าเพื่อนไม่สาดนะคะ
ไม่สาดครับไม่สาดครับไม่สาดไม่สาดเบตาดีนไม่สาดครับไม่สาดครับ
ไม่สาดนะคะ อาตีนยืนขึ้นมาค่ะลูกยืนหน่อย ตีนหนูยืนขึ้นมาหน่อยลูกยืนขึ้นมา
ไม่ได้สาดปุ๋ยเฉยๆจะได้กระแทก
ตีนยืนขึ้นมา
เจ้าหน้าที่คุณครูมาช่วยจัดเด็กๆหน้ากระดานด้วยครับ อะไรครับมาเลยครับมาจัดหน้ากระดานตรงนี้ครับอ่าไหนดูสิจะได้ถ่ายเอาไว้ให้ป้าข้อมูลดูว่านี่แหละคือคนที่มาดูแลช้างไทยละว้าวไลฟ์ ว้าวไลฟ์เฮ้ ว้าวไลฟ์ ว้าวไลฟ์ ใครถ่ายรูป คิว ห้า ยกมือ
ต้องเอากระดาษออกก่อน
ไหนใครถ่ายรูป คิว ห้า ยกมือครับ ไปเลยครับคุณแม่ คิว ห้า คิว หก ครับใครถ่ายรูป คิว หก ครับ ถ่ายรูปคิว
ดึงเลยลูก
ไปไม่ได้
พักได้เลย
กลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เก่งมาก ดูมันกินของไม่ลิงเก่งไม่ลิงเก่ง
ไม่ได้เป็นไรเลยเจี๊ยบ มันคือจะโฟกัสไม่ได้จ้ะ ทำไมมันจะไม่ได้มันมันมันมืดไงมันต้องโฟกัสไงมันถ้ามันขยื่นอ่ะถ้ามันขยื่นอ่ะ
มีขี่ช้างก็มีคนหนึ่งด้านนี้ด้วยนะครับขออีกคนนึงนะครับ
ร้องไห้เลยค่ะ
มันขยื่นไงเข้าใจป่ะ
แต่ว่าน่าจะไม่เหลือใครแล้วค่ะ
ด้านนี้ครับด้านนี้จะล้มจะล้ม
เฮ้ยมันกินได้แล้ว
ลูกสามน้ำเดือดยัง
เยี่ยมลูกเยี่ยม
ข้างเดียวเลยนะ
มาเข้ามาอีกเข้ามาอีกครับ
อ่าอ่าอ่า
เอาไม่เดือดเสื้อครูมาเอาพื้นอีกเอาพื้นอีกแล้วเอาพื้นไปช่วยเดี๋ยวเอาพื้นไปช่วยหน่อยแล้ว
เยี่ยมลูก
นั่นใครไปจับหางหมูเมื่อกี้ใครอยู่ข้างหลัง ห้ามไปดึงหาง
ไม่ไปด้านหลังคุณปล่อยนะคะ
ห้ามไปจับหลังตีก้นจะตกใจ เบอร์กันที่สองดังๆเชื่อไหมว่าพวกเราจะโตขึ้นช้างตัวนี้ก็จะโตขึ้นช้างอายุยืนยาวเท่ามนุษย์นะครับเฉลี่ยแล้วเจ็ดสิบปี คุณแม่คุณพ่อดูอาการที่ช้างตัวนี้แสดงกันที อ้าวอ้าปากบนสุบนใครมีสุกัสไปใส่ปากเลยครับ เขามีความเรียบร้อยพอ เห็นไหมครับเขาไม่เคยงับคายเห็นไหมครับอ่าต้องอย่างนี้สิลูกอ่าเราให้ด้วยมือที่เราตั้งใจจะมอบให้เห็นไหมครับ bye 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 เห็นไหมไหมทำเสียงดังด้วยไปนอนแล้วไปนอนแล้วไปนอนแล้วเอาวันนี้ก็ได้พออิ่มแล้วแหละได้กินขนมด้วย
มันอร่อยอ่ะ เอาเขา เขาอาย
เออ
ใช่ใช่
ตดตกฝนตดหรือฝนตก ตก ตกฝน
ดูสิทธิ์นะครับถ้ากรุ๊ปหนึ่งพร้อมแล้วเดินตามครูมาด้านนี้นะครับ
ป้ากรุ๊ป
ต้องใส่ก่อน
ลองใส่ของแม่เซียมดูดิว่าใส่ได้ปะ
ทำลองใส่ของบ้านของป้าเนี่ย
ลองใส่ไหม
แต่เรารู้จักต้นกล้วยไหมครับ รู้มะม่วงไหม มะพร้าวรู้ไหมครับแต่ถามพวกเราว่าในนี้เรารู้จักต้นอะไรบ้าง เราไม่รู้จักต้น
ข้าวฝนมาแล้วต้องเก็บในกระเป๋าไว้
อยู่บ้านเราไม่มีคนไม่เล่นนะ แสดงว่ากวางเขามากินแถวนี้
เก็บผลไม้มันก็ออกไปข้างถนนแล้วก็ไปรออาหารจากคน พอไปรออาหารจากคนเสร็จปุ๊บ
ไม่ใช่หมา
ธรรมชาติต้องส่งไอ้ปอหูช้างเนี่ยมา คุมไว้ กันแดด พอกันแดดข้างล่างไม่โดนแดดก็ตาย ให้เปลือกไม้เนี่ยมันขาดแล้วมันตายได้ มันเนื้อสร้างพวกนี้ขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์เอาเขามาถูมัน
พิเศษ
ไปเดินลง
มีสองทุกคน
เดินดี
ส่งต้นไม้ได้ด้วย มาใบต้นไม้มันเหี่ยว
ต้นมะม่วง
เป่าเป่าแปลว่าต้นไม้ถล่ม ต้นไม้มันล้มอะไรอะครับ
อะไรนะครับ
ต้นไม้ล้มอะ
ล้มเพราะว่ามัน เป็นเชื้อรา ทำให้มันตาย ถ้าเป็นคนก็เป็นโรคร้ายเป็นมะเร็ง อันนี้เป็นต้นไม้เป็นโรคไส้เน่า แต่ว่าพอมันตายมาก็มีประโยชน์นะเฟิร์นขึ้นเพียบเลยนี่มีเฟิร์นขึ้น มีสัตว์มีแมงมุมมีแมลงมีชะมดมีหมาหมาไม้เข้าไปหลบ
หายชะนีอ่ะ
มันซ่อนตัวอยู่ในป่า
ซ่อนตัวอยู่ในป่า
นี่ไง ตึช้าง
ใหญ่ไหม
ไหนชะนี เฮ้ยเหมือน มัน
เนี่ยไม่ไม่จับ ดูได้อย่างเดียวตรงนี้เห็นไหมมีปลวกอยู่เห็นไหม ปลวกมันเหมือนมดอ่ะมันชอบกิน
ตรงนี้ก็มีปลวกนะ
ใช่ ใช่
ไม่เจอปลวกแล้ว
อันนี้คือบ้านของมันไงอยู่กันเยอะมาก
เฮ้ยถึงแล้วปล่อยน้ำทางถึงแล้วล่ะ เดินทางมาถึงแล้วล่ะ เย้ไปถึงเดินทางมา
ยืนต่อหน้าครูเลยนะ คนถัดไปค่ะ มาดูกันใครเอ่ย พินต้า ร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่งคะแนนผ่านค่ะ เยี่ยมเก้าผ่านค่ะ เชิญ
If this is Earth's no space, I feel it the same. Do you realize what it's worth? This mystery of our Earth. โอเคนะ แล้วคุณจะไปหานะครับ อ่ะโอเคครับ อ่ะเอาเตรียมมาเลย
ว้าวเลย
เฮ้
<laughs> โอ้ขอเสียงดังๆหน่อยไหมครับ ว้าวเลย
เฮ้
เสียงเบาเกินไปอ่ะ ขอเสียงดังหน่อยได้ไหม
ใช่ครับ
ว้าวเลย
เฮ้
เสียงดังแล้ว